สวัสดีครับแอดวีจาก thaicarddassclub นะครับ คลิปนี้แอดวีจะทำการรีวิวตัวการ์ด Gundam Duel Company version 0 นะครับสำหรับเล่นในช่วง Beta นะครับ โดยช่วง Beta เนี่ยตัวเกมจะเล่นได้เฉพาะบน PC ที่เป็นเว็บเบราว์เซอร์เท่านั้นนะครับสำหรับมือถือ พวก iOS หรือ Android เนี่ยจะเล่นได้ช่วง Open นะครับ ตอนนี้สำหรับชุดที่เป็น Beta นะครับจะมีทั้งหมด 4 ชุดด้วยกันนะครับ ก็คือชุด FEE นะครับ ZACK หรือ Zeon นะครับ Gundam Seed นะครับ แล้วก็ Gundam Double O นะครับ อันนี้มีระบุไว้นะครับว่าจำหน่ายเฉพาะนอกญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ แล้วถ้าสมมุติเราซื้อทุกๆ 2 ชุดนะครับ จะแถมการ์ด promo 1 ใบ อันนี้ต้องเรียกหาจากคนขายนะครับ อันนี้เป็นฟอยล์ลุงนะครับ ซึ่งการ์ด promo ตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมด 2 แบบด้วยกันนะครับ ก็คือชากับสไตโลนะครับ อันนี้เป็นฟอยล์ลุงทั้งคู่นะครับ ก็คือตัวการ์ดเนี่ยจะเป็นระดับ R4 นะครับ ตรงนี้นะครับ ระดับความหายากนะครับ ก็คือ 1 2 3 แล้วก็มีดาวก็คือ R4 นะครับ ซึ่งการ์ด promo เนี่ยจะเป็นการ์ดที่มีเลเวลสูงที่สุดนะเป็นช่วง Beta นะครับ ในแต่ละชุดเนี่ยเขาจะ fix ตายตัวเลยนะครับ ว่าจะได้การ์ดใบไหนบ้างนะครับ อันนี้ก็เลย รีวิวมาให้ดูนะครับ ก็คือจะมีการ์ด 8 ใบ แล้วก็ การ์ด list 1 ใบนะครับ ก็จริงๆก็คือเหมือนคู่มือนะครับ อันนี้ก็ นี่ก่อนแล้วกันนะครับ การ์ด list นะครับ ก็คือชุดที่ 1 จากทั้งหมด 4 ชุดนะครับ ก็คือจะเป็นเวอร์ชัน0นะครับ อันนี้ก็จะมี R1 R3 นะครับ 1 ใบ R2 2 ใบ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น R1 นะครับ ก็คือแบบเป็น mobile suit แล้วก็บนขับนะครับ ตรงนี้การ์ดตัวนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ อย่าให้ เห็นการ์ดตัวข้างหลังนะครับ เพราะข้างหลังนี้จะเป็นโค้ดสำหรับสแกน เอาเข้าไปในเกมนะครับ ซึ่ง 1 การ์ดเนี่ยโค้ดจะไม่ซ้ำกันเลยนะครับ อันนี้ระดับ R3 นะครับ ก็คือ 3 บ้าง จะเป็นแบบปั๊มเงิน นะครับ อันนี้ R2 นะครับ ก็คือจะเป็นเคลือบฟอยล์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น R2 นะครับ ก็คือดูตรงนี้นะครับ อันนี้ก็แค่วิธีการเล่นนะครับ ต่อไปชุดแซกนะครับ อันนี้จะเป็น R2 คุณภาพการ์ดถือว่าใช้ได้เลยนะครับ สวยเลยทีเดียวแหละ แล้วก็สีนะครับ สไตล์กันดั้ม R3 นะครับ ก็คือจะเป็น ปั๊มเงินนะครับ มี R2 ระดับความหายากเนี่ยเรานอกจากข้างหน้าแล้วเรายังสามารถดูข้างหลังได้ด้วยนะครับ แล้วก็ชุดสุดท้ายนะครับ O ตัวการ์ด list สำหรับชุดนี้นะครับ สามารถดูได้ในเว็บนะครับ อันนี้ทำไว้ให้แล้ว R3 นะครับ ตรงนี้เท่าที่สังเกตนะครับ กันดั้มในเลเวลที่เป็น R1 R2 R3 เนี่ยค่า cost ที่ใช้ จะเท่ากันนะครับ อย่าง R1 เนี่ยจะใช้ค่า cost ทั้งหมด 3 นะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเป็น R2 เนี่ย 4 แล้วก็ R3 เป็น 5 นะครับ อันนี้ให้ดูอะไรนิดหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะ สำหรับเซสนะนะครับ อันนี้เห็นไหมฮะ แกมันไม่ใช่กันดั้มนะครับ มันก็ยังอุตส่าห์ใส่มุกในนี้ได้นะครับผม แล้วก็อันนี้จะมี command 1กับ command 2นะครับ อันนี้ก็คือความสามารถ กรณีถ้าสมมติว่าเราเอา pilot ตรงนี้เอาคนขับเนี่ยไปเป็นหัวหน้าทีมนะครับ ก็จะมีความสามารถที่จะใช้ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ